เยี่ยมเลย
เราจะเปรียบเทียบการปูกระเบื้องแบบซาลาเปาที่ไม่ได้มาตรฐานกับการปูกระเบื้องโดยใช้เกรียงหวีเนี่ยอันนี้คือกาวซีเมนต์จะขยายตัวไม่เต็มแผ่นกระเบื้อง
ครับ อืม อืมเคาะปุ๊บปุ๊บแล้วเหมือนมีเสียงอากาศอ่า
ตรงนี้เขารับน้ำหนักได้ไม่เต็มที่
อืม
มันก็จะแตกการปูกระเบื้องที่ถูกต้องตามมาตรฐานนะครับเวลาปาดเราต้องปาดไปทิศทางเดียวกันนะครับ
เลย ปาดปาดไปทิศทางเดียวนะครับผม
เวลาเราแปะนะครับปุ๊บเราจะสไลด์ขึ้นรูเล็กน้อยให้ร่องเกรียงหวีล้มแล้วก็
สวยงามอ่ะเต็มเลยเนี่ย
เราก็จะมี
เต็มเลย
ถูกต้องกาวซีเมนต์จระเข้เขียวอาจจะยึดเกาะได้ในระดับต้นกาวซีเมนต์จระเข้แดงดีขึ้นมาหน่อยกาวซีเมนต์จระเข้ทองคือดีที่สุดถ้าเทียบกับสามตัวนี้เลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมนะครับเปาจาก Thailand Watsadu นะครับ แล้วก็คุณเต๋านะครับเป็นผู้เชี่ยวชาญจากผลิตภัณฑ์จระเข้นะครับ
ครับผม
พูดถึงจระเข้เนี่ยมันก็จะต้องพูดถึงปูนกาวเนี่ยมาเป็นอันดับแรกเลย เพราะนั้นเนี่ยเดี๋ยววันนี้เราจะไม่เสียเวลาจะเข้าเรื่องเลย เพราะว่าคำถามที่ลูกค้าถามเยอะสุดเลยก็คือว่าจะซื้อไปใช้เนี่ยเลือกใช้เนี่ยเขียวแดงทอง
อืม
ต่างกันยังไง
ถ้าเกิดจะบอกว่ามันแตกต่างกันยังไงผมเอาง่ายๆคือสามข้อข้อแรกเลยเนี่ยก็คือ Open Time Open Time คือเอ่อเขาเรียกว่าระยะเวลาหลังจากปาดปูนกาวไปแล้วครับก่อนที่เราจะปูกระเบื้องอย่างเช่นกาวเขียวกาวแดงเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณยี่สิบนาทีส่วนกาวทองเนี่ยอยู่ที่สามสิบนาทีช่างเขาจะมีเวลาในการจัดแต่งกระเบื้องหน้างานมากขึ้นประมาณนี้ครับคุณเปาสมมุติว่ามันเป็นงานยากๆเราใช้กระเบื้องแผ่นใหญ่หรือว่าใช้
อือฮึ อ๋อโอเค อืมอืมอืม อือฮึ อืม
การปูกระเบื้องพื้นที่เยอะๆกาวซีเมนต์จระเข้ทองก็จะตอบโจทย์มากกว่า
อืม อือฮึ
ข้อที่สองคือค่าแรงยึดเกาะครับคุณเปา
อืม
เรามีผล test รองรับนะครับตามมาตรฐาน แอนซี่ หรือว่ามาตรฐานอเมริกาถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นกาวซีเมนต์จระเข้เขียวอาจจะยึดเกาะได้ในระดับต้น
อืม
ผมเอาง่ายๆแบบนี้เลย
ครับ
กาวซีเมนต์จระเข้แดงดีขึ้นมาหน่อย
ครับ
แต่พอมันเป็นกาวซีเมนต์จระเข้ทองคือดีที่สุดถ้าเทียบกับสามตัวนี้เลย
คือคืออะไรที่แดงทำได้ทองก็ทำได้หมด
ถูกต้องครับอ่ะอย่างนี้เลยอะไรที่เขียวทำได้แดงก็ทำได้แล้วก็ทำได้มากกว่าอะไรที่แดงทำได้ทองก็ทำได้แล้วก็ทำได้มากกว่า
อืม อืม แล้ว แล้วอย่างนี้ถ้าเขียวอ่ะถ้าเขียวไปแปะสระว่ายน้ำคือถ้ามันโดนกระเบื้องเนี่ยแช่น้ำตลอดเวลามันจะไม่เอาไม่อยู่ใช่ไหมถ้าเป็นเขียวอ๋อโอเค
ไม่ได้ครับกาวซีเมนต์จระเข้เขียวจะเหมาะกับการปูกระเบื้องทั่วไปโดยเฉพาะงานภายในนี่สบายมากเลยพื้นผนังแต่ว่าพอมาเป็นกับงานสระว่ายน้ำอย่างเงี้ยครับคุณเปามัน
อืมอืม โอเค เออที่มันต้องแช่น้ำตลอดเวลาเนอะใช่ไหม
หนึ่งแช่น้ำสองแรงดันน้ำสามคืออาจจะเจอการกัดกร่อนของสารเคมีในสระอีกนะครับดังนั้นเนี่ยมันก็จะต้องทนขึ้นมานิดนึง
อืม อืม อืมโอเค อ่าเข้าใจละ
ก็แนะนำเป็นกาวซีเมนต์จระเข้แดงดีกว่า
เอาอย่างนี้สบายลูกค้าเลือกซื้อได้ถูกต้องอ่าเดี๋ยวต่อเรื่องเรื่องพื้นที่เลยว่าเอาเขียวกับแดงก่อนดีกว่าถุงยี่สิบโลเนี่ยมันจะปูได้สักกี่ตารางเมตร
อ่า ใช่ครับ อ่า การปูกระเบื้องที่ถูกต้องตามมาตรฐานต้องใช้อุปกรณ์ที่เรียกว่าเกรียงหวี
อ่ามันมีมีสามเขาเรียกว่ามีมีร่องสามแบบ
ถูกต้องนะครับถ้ากระเบื้องขนาดเล็กๆอย่างเช่นกระเบื้องโมเสกแก้วจะใช้เกรียงหวีอันนี้ครับก็คือ
อ่า อืม
สามคูณสามมิลนะครับ
สามคูณสามมิล
ถ้าเกิดกาวซีเมนต์หนึ่งถุงยี่สิบกิโลกรัมจะปูได้ที่จะปูได้ประมาณ เจ็ดถึงแปด ตารางเมตรแต่ถ้าเกิด
เจ็ดถึงแปดตารางเมตรนะอันนี้นะ
ใช่ครับกระเบื้องขนาดทั่วไปกระเบื้องเซรามิกสามสิบคูณสามสิบเซนนะครับก็จะต้องใช้เกรียงหวีขนาดร่องหกคูณหกมิลกาวซีเมนต์หนึ่งถุงยี่สิบกิโลกรัมเนี่ยก็จะปูอยู่ได้ประมาณ
อืม
ห้าถึงหก ตารางเมตร
อืม
อ่า ห้าถึงหก ตารางเมตร
ร่องยิ่งห่างก็ปูได้น้อยลง
ใช่ครับเพราะว่ามันจะใช้กาวซีเมนต์เยอะมากขึ้นแต่ถ้าเกิด
อ๋อโอเค
เราเป็นกระเบื้องไซส์ใหญ่นะครับกระเบื้องแกรนิโต้หกสิบคูณหกสิบขึ้นไป
ครับ
เราจะใช้เกรียงหวีขนาดนี้ครับก็คือเกรียงหวีสิบคูณสิบมิล
อืม
กาวซีเมนต์หนึ่งถุงเนี่ยยี่สิบกิโลกรัมจะปูได้ที่ประมาณ สองถึงสาม ตารางเมตรเท่านั้นเองถ้าถามว่าเอ้ยแล้วกาวซีเมนต์หนึ่งถุงปูได้เท่าไหร่มันตอบเลยไม่ได้มันขึ้นอยู่กับว่าคุณเอาไปปูกระเบื้องอะไรแล้วคุณจะใช้เกรียงหวีขนาดเท่าไหร่
อ๋อโอเค อ่าสรุปเลยคือว่ากระเบื้องแผ่นใหญ่ขึ้นใช้ปูนกาวเยอะขึ้นเพราะว่า
ถูกต้อง
ต้องใช้ไอ้ร่องเนี่ยใหญ่ขึ้นใช่ไหม
ใช่ครับกระเบื้องแผ่นใหญ่ติดยากต้องมีเนื้อกาวเยอะหน่อยแบบนี้เป็นต้น
อืม โอเคอ๋อให้เนื้อกาวมันเยอะขึ้นด้วยอ่าโอเค
ใช่ครับใช่ครับ
อ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาต่ออีกตัวเนี้ยปูทับโดยไม่ต้องทุบเนี่ย มันเป็นยังไง
ต้องบอกว่าเด่นมากสำหรับกาวซีเมนต์จระเข้ทองก็คืองานปูทับกระเบื้องเดิมทีนี้มันเกิดขึ้นจากบางที
ครับ
เราอาจจะเบื่อผิวกระเบื้องเดิมแล้วอาจจะอยากติดใหม่หรือตกแต่งอะไรบางอย่างลงไปนะครับ
อืม อืม
ปูได้เลยครับโดยโดยที่ไม่ต้องทุบเพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปตอนต้นคลิปว่าค่าการยึดเกาะของกาวซีเมนต์จระเข้ทองสูงมากผ่านมาตรฐานหลายตัวมากเดี๋ยวเราสาธิตให้ดูว่าเฮ้ยบนผนังแบบนี้ปูแล้วเนี่ยกระเบื้องไม่ไหลแน่นอนวิธีการใช้งานกาวซีเมนต์จระเข้ทองเดี๋ยวเราเริ่มไปเลยทีละ
อืม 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 อืม
step เดี๋ยวให้พี่ๆเขาพาทำเลยนะครับอ่ะโอเค
เริ่มได้เลย ครับผมอ่าจัดไป
มาเริ่มที่การผสมนะครับเอาน้ำผสมกับปูนนะครับน้ำหนึ่งส่วนใส่น้ำลงไปปูนเนี่ยประมาณสามส่วน
ปูนสามส่วนน้ำหนึ่งส่วนนะครับอ่า
อ่า แล้วก็วิธีการนะครับที่เราจะแนะนำให้ใช้ในการคนเนี่ยปกติอาจจะใช้เกรียงคนอะไรคนแต่มันใช้ใช้เวลาเยอะครับยิ่งถ้าปริมาณปูนเยอะๆแบบนี้
ครับ อ่า ครับ อืม
แนะนำให้ใช้หัวปั่นปูนแบบนี้นะครับเสียบกับสว่านนะครับ
อืม โอเค
เราจะค่อยๆปั่นนะแล้วก็ จนปูนเนี่ยมันเข้ากันนะครับ
อืม
อันนี้เนี่ยเราผสมเสร็จปุ๊บเราจะบ่มทิ้งไว้นะคนๆเนี่ยประมาณสิบห้านาทีรอเขาให้เคมีมันเริ่มบ่มตัวนิดนึง
อ่า รอให้เคเคมีเซตตัวอีกสิบห้านาที
ประมาณนั้นนะครับแล้วก็ค่อยๆคนไว้
อ่า
นี่คือกาวทองนะครับนี่คือกาวที่เหนียวที่สุดนะครับที่มีขายที่ไทยแลนด์วัสดุนะครับคุณลูกค้าทุกคน
อืม อืม ครับ
อ่า
อ่าเนื้อกาวจะประมาณนี้นะ
ประมาณนี้ครับ
อืม
วิธีการที่เราจะปูกระเบื้องนะครับเราก็จะใช้อุปกรณ์ที่เรียกว่าเกรียงหวีที่บอกไปแล้ว
อืม ครับผม
กระเบื้องที่เราจะเอามาปูวันนี้เป็นกระเบื้องเซรามิกขนาดสามสิบคูณสี่สิบเซนนะครับตัวนี้เราก็จะใช้เกรียงหวีขนาดหกคูณหกมิลนะครับอันดับแรกเราทำความสะอาดพื้นผิวด้านหลังเรียบร้อยแล้วตอนนี้นะครับไม่ให้มีฝุ่นเช็คความแข็งแรงของกระเบื้องเดิมแล้วคุณเป่าตอนนี้
ครับผม อืม
พื้นผิวเราค่อนข้างสมบูรณ์เราก็สามารถที่จะปูทับกระเบื้องเดิมได้เลยทีนี้เราจะใช้กาวซีเมนต์จระเข้ทองเนี่ยนะครับปาดลงที่ด้านเรียบของเกรียงหวีนะแล้วก็ลงแบบนี้ก่อนนะครับลงด้านเรียบก่อนเพื่อที่จะ
ครับ อืม ลงด้านเรียบก่อน
ใช่เพื่อที่จะกระจายเนื้อกาวนะครับให้เต็มพื้นที่
อืม
ใช้นะครับด้านร่องของเกรียงหวีนะครับครูดเป็นลักษณะแบบนี้เราจะเป็นแนวตั้งหรือแนวนอนก็ได้แต่ที่สำคัญคือต้องไปในทิศทางเดียวกัน
อืมคือทั้งหมดเนี่ยปาดไปด้านไหนก็ปาดไปด้านหนึ่งไปเลยอ่า
ถูกต้องครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าเกิดเราปาดไปเลขแปดเนี่ยเวลาที่เราแปะกระเบื้องลงไปอ่ะมันจะมีอากาศฝังอยู่ใต้กระเบื้อง
อืม อ๋อ
เพราะว่าร่องเกรียงหวีมันจะล้มไม่ไม่เต็มที่ถ้าเกิดเป็นกระเบื้องที่มันขนาดใหญ่หน่อยอย่างอันนี้ก็แนะนำให้เอากาวซีเมนต์ไล้หลังกระเบื้องนิดนึง
อ่า อ่าไล้หลังกระเบื้องด้วยนะโอเค
ใช่ครับ ปาดไร้หลังนะครับบางๆ
อืม
เราจะปูทับกันเลยนะครับ นี้เราสาธิตหนึ่งแผ่นเนาะเห็นไหมอันนี้คือประสิทธิภาพในการยึดเกาะของกาวซีเมนต์จระเข้ทองครับ
อืม อืม
เหนียวมาก
เหนียวมาก
ถ้าเป็นกระเบื้องแบบนี้สบายมากคือไม่ไหลลงมาแน่นอน
ครับ
แต่ถ้าเกิดเป็นกระเบื้องไซส์ใหญ่นิดนึงก็อาจจะหาอะไรไปค้ำเขาจริงๆแบบนี้ก็ค้ำเขาหน่อยก็ได้นะครับกันไว้
อ๋อ อืม
safe safe แล้วเราก็ใช้ค้อนยางนะครับในการทุบเพื่อที่จะทำให้ตัว ร่องของเกรียงหวีนี่มันล้มลงเต็มที่มากขึ้นกาวซีเมนต์ขยายตัวเต็มแผ่นกระเบื้องมากขึ้นนะครับเพิ่มประสิทธิภาพในการยึดเกาะมีปูนเลอะก็ต้องรีบเช็ดก่อนสมมุติว่าปูนมันเริ่มแข็งตัวแล้วเนี่ยมันจะเริ่มเช็ดลำบากครับคุณเปา
อืม อ๋อจะเริ่มจะเช็ดยากกว่าเนาะ
ใช่
นี่เรามาเจออุปกรณ์อีกสองตัว
ครับเราจะเปรียบเทียบการปูกระเบื้องแบบซาลาเปาที่ไม่ได้มาตรฐานกับการปูกระเบื้องโดยใช้เกรียงหวี
เยี่ยมเลย ครับ อืม อืม
การปูกระเบื้องแบบซาลาเปาคือการใช้ปูนดำปูนทรายหรือปูนกาวนี่แหละครับบางบางคนก็ปาดตรงกลางบางคนก็ปาดสี่มุมนะครับ
อ่าเหมือน อ๋อ
ทีเนี้ยปูแบบนี้มันไม่ได้ใช้ปูนกาวเยอะมันก็ประหยัดหน่อย
ข้อดีคือประหยัดกาว
ประหยัด
อ๋อผมนึกออกแล้วเหมือนพวกบ้านหลังเก่าๆเคาะปุ๊กปุ๊กแล้วเหมือนมีเสียงอากาศเหมือนไม่เต็มอ่าเหมือนไม่เต็มนะ
มันจะกวงกวงกองกองใช่ถูกต้อง เนี่ยอันนี้คือกาวซีเมนต์จะขยายตัวไม่เต็มแผ่นกระเบื้องทำให้เกิดอะไรขึ้นทำให้เวลาที่มีวัสดุอะไรมาตกกระแทกเนี่ยครับตรงนี้เขารับน้ำหนักได้ไม่เต็มที่
อืมอืม อ่า อืม
มันก็จะแตก
มันก็จะแตกหรือจะล่อนออกมานะโอ้เห็นภาพเลยเห็นภาพเลย
ถูกต้อง อ่ะ การปูกระเบื้องที่ถูกต้องตามมาตรฐานนะครับใช้อุปกรณ์ที่เรียกว่าเกรียงหวี
อ่าที่ว่าเราจะด้านเรียบปาดไปก่อนทีนึงนะ
เอาด้านเรียบปาดไป ถูกต้องใช่ครับ
แล้วก็ด้านที่ด้านที่เป็นร่องซึ่งที่คุณเต๋าบอกว่ากระเบื้องเล็กก็ร่องเล็กกระเบื้องใหญ่ก็ร่องใหญ่ใช่ไหมอ่า
ใช่ ใช่ครับใช่ เวลาปาดเราต้องปาดไปทิศทางเดียวกันนะครับ
ปาดไปทิศทางเดียวนะครับผม
แบบนี้อ่ะ เวลาเราแปะนะครับปุ๊บเราจะสไลด์ขึ้นรูเล็กน้อยให้ร่องเกรียงหวีล้มเห็นไหมครับ
อ่า
อ่าแล้วก็
สวยงามอ่าเต็มเลยเนี่ยเต็มเลย
เราก็จะมี ถูกต้องเห็นไหมครับทั้งสองฝั่งเนี่ยทำให้ทุกคนเห็นเลยว่า
อืม
เอ้ยการปูกระเบื้องที่ถูกต้องโดยใช้เกรียงหวีเนี่ยมันมีประโยชน์อย่างไรนอกจากที่จะสามารถคำนวณการใช้งานได้แล้วเนี่ยเรายัง
อืม อืม
ได้กระเบื้องที่จะอยู่ติดกับบ้านของคุณไปอีกนานแสนนาน
อืม
ในขณะที่การปูกระเบื้องแบบซาลาเปาเนี่ยมันอาจจะแตกอาจจะหลุดร่อนก็ได้
อ่า คราวนี้ถ้าเราทำอย่างนี้ทุกแผ่นแล้วเรามาต่อไปเรื่อยๆนะไอ้ตรงเนี้ยเคาะมันก็จะเหมือนมีโพรงอากาศ
ใช่
ทุกๆมุมเลยนะมีโพรงอากาศอืม
ใช่ครับใช่ใช่
หรือที่ว่าสี่ลูกมุม <laughs> ไอ้โพรงมาอยู่ตรงกลางแทนใช่ไหมเพราะเราทำสี่ลูกมุมเออ
ก็อยู่ตรงกลาง ถูกก็มีโอกาสแตกได้อยู่ดีนะครับ
ใช่ใช่ อ่าตอนนี้นะครับมันก็ผ่านมาประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วนะ
ครับผม
ตอนนี้มันก็เซ็ตตัวดีแล้ว คือพูดง่ายคือติดติดแน่นแล้วอ่ะเนี่ยติดแน่นแล้วอ่ะ
ครับอันนี้ก็จะเป็นงานปูทับครับคุณเปา
อืมงานปูทับ
เจ้าของบ้านบางคนรู้สึกว่าแบบเราอาจจะเบื่อกระเบื้องเดิมหรือว่ากระเบื้องเดิมเก่าแล้ว
อืม อืมอืม เปลี่ยนลายกระเบื้องนะอืม
เปลี่ยนลายกระเบื้องไม่อยากที่จะไปรื้อแล้วก็ปูใหม่ให้มันเสียเวลามีฝุ่นมีอะไรแบบนี้ก็สามารถที่จะใช้กาวซีเมนต์จระเข้ทอง
อืม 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 อืม
ปูทับกระเบื้องเดิมแบบนี้ได้เลยก็ต้องเน้นย้ำแบบนี้ครับว่าถึงแม้ว่ามันจะเซ็ตตัวแล้วเนี่ยเราก็ควรที่จะอย่าเพิ่งไปยุ่งกับมันเยอะอย่าเพิ่งไปเดินเหยียบอย่าเพิ่งไปสั่นสะเทือนบริเวณนั้นเยอะปกป้องมันก่อนประมาณ
อืม อืม
ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปดชั่วโมง
อ่าประมาณ หนึ่งถึงสอง วันนะครับอืมอืม
ใช่ครับเราเราก็ค่อยยาแนวแล้วก็เปิดใช้พื้นที่หน้างานได้ครับ
อืม อืมครับสำหรับคนดูนะครับที่มีคำถามนะครับเกี่ยวกับตัวปูนกาวนะครับของจระเข้ทั้งสีเขียวสีแดงสีทองนะครับก็คอมเมนต์ ถามมาได้เลยนะครับด้านล่างนี้แต่ว่า นี่นี่นี่มันมีไอ้โต๊ะตัวนี้โผล่มาเพิ่มเนี่ยจากเมื่อกี้ยังไม่มีอันนี้คือเดี๋ยวเราจะปูกระเบื้องเสร็จแล้วเนี่ยเราจะมาสอนการยาแนวต่อ
อ่า <laughs> ครับ
ในตอนหน้านะครับในตอนหน้าแต่วันนี้เดี๋ยวผม กับน้องเต๋าเนี่ยเดี๋ยวขอขอพัก กินข้าวก่อน
<laughs> ใช่
นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวตอนหน้าเนี่ยมาเจอกันเรื่องกาวยาแนว
ได้ครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไทยแลนด์วัสดุ ศูนย์รวมวัสดุก่อสร้างออนไลน์แบบครบวงจร